สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ครับผมวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับผมนะ หยุดวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะครับนะ แต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า นะ <coughs> วันที่ ยี่สิบห้า ถึงจะหยุดนะ แต่ว่าที่เว็บไซต์นะ ที่เว็บไซต์เขาหมุนนะ หมุนออกอ่าเจ็ด ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ แปด นะ จริงๆนะ เจ็ดศูนย์สามศูนย์แปด นะ วันที่ยี่ ยี่สิบห้านะ หมุนออก เจ็ดศูนย์สามศูนย์แปด อ่ะก็ มาดูของวันนี้ครับผม วันนี้ก็เปลี่ยนสูตรนะ เปลี่ยนสูตร หุ้นดาวโจนส์ปกติครับผมเด่นวันนี้ก็จะเป็น ศูนย์กับหนึ่ง อ่าศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิม ก็จะมีศูนย์ห้าครับผม ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งสอง ตามด้วยหนึ่งเจ็ด ตัวกันนะครับก็จะมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์เก้าครับผมแล้วก็หนึ่งสาม ศูนย์เก้าหนึ่งสามนะครับผม อ่ะตัวฟันนะครับก็นี่เลยศูนย์ อ่ะขอให้มีศูนย์มาครับผมนะตัวตัวเน้นก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งห้านะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้านะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัวนะครับก็เน้นที่ศูนย์ ศูนย์ห้า สอง ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ อ่ะเน้นที่ศูนย์ ขอให้มีศูนย์มา ขอให้มีศูนย์มาเด้อ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ครับผมนะก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ